ไปซื้ออันนี้ก่อนเมียงโคนเมื่อ อายอยู่จังเลย เปิดแล้วบ่ อุ้ยเอาอีหยัง เจ้าดีนยัง อาการเราเริ่มหนักเลยได้ I N N A Y นี่ให้เราไปหาหมอเนี่ยก็ดีได้ บ่เคยเห็นนางฟ้าบ่ อืม เอ้าเขาคือปิดไหม ชิลิ ปิดอีกแล้วเหรอ แล้วบ่เคยเห็นนางฟ้าบ่ ฮะ ถามแท้ บ่เคยเห็นนางฟ้าไป อืม ตายแล้ว เขาเกิดมาเขาก็บ่เคยเห็นผู้ใดย่องเจ้าของนอกจากข่อยเอง <laughs> บอกเราเป็นหยัง ฝากบอกเล่าด้วยเราเป็นอะไร เขาเป็นอะไร เหยียบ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  fresh ไปพอกันวิวัฒน์ป่ามหาโศกเด้อมื้อนี้หลาพาวพาวอีหลี อิหยังก็สิบ่ซื้อแล้ว ว่าสิซื้อข้าวจี่ แต่บ่ได้กินดอก เห็นแล้วอยู่ตรงหน้าว่าซั่นเอ้า นั่นซั่นแหละยังสิมาหัวมาอุยอีอีอยู่ นี่แหละนางฟ้า อืม เฮ้ย เดี๋ยวก็ไปแกล้งเฮาอีก นี่แหละนางฟ้า ขอบคุณพ่อเต้ด้วยนะคะที่ให้ดาวมาสิบดวง นะ มาลาว่าเราหมูหูจัก อันนี้นางฟ้านี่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 ลาเป็นนางฟ้า ช่วยบ่ ตื่นช่วยอะนะ <laughs> งามตาหักว่าสันน่ะเห็นบ่ว่าแล้วนี่นางฟ้านี่ สวยบ่ตื่นช่วยหะนะ โอ้ย บ่เคยเห็นบ่ ออกจะสวยมากเลย แว่นพ่อหม่อนซื้อให้ ต้องใส่แล้วนะ ของพ่อหม่อนซื้อให้สวยมาก ใน อืม เท่ระเบิดเลย เดี๋ยวก็เก็บไว้ ใส่ของพ่อวันนี้ของพ่อม่อน ผมม่อนเราไปทางไหนไปนั่มเรามาเน่ผู้เดียว พี่ เอ็น เอ วาย ไปนั่มเรามาเน่ ไปนั่มพอลามาเน่เราไปอยู่ทางไหน อืมเว่าถึงเล่าเลยก็เราไปทางไหน พอได้หูเห็นพอลาเน่นั่มเรามาเน่ บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง วันแห่ลงนางก็นางใจนาง ไว้บ่ได้ N เออ P พอมันเราไปทางไหน เราไปทางไหนเราข้างงานบ่ โทรหาเราก่อน พ่อนะมัน บ่เคยโทรหาพ่อหมอนจักเถื่อ เดี๋ยวสิโทรหาเราครั้งแรกนี่ ฮัลโหลพ่อ
เออเจริญพร
อ้าวพ่ออยู่ไส
พ่อบวชอยู่แล้วลูก
ฮะ
พ่อบวช
ฮะ
จริงเราไม่ได้ไอ้ไอ้ธวัชชัยมันธวัชชัยบ่ได้บอก
บอกค่ะพ่อนุ่งกบาลพ่อไปทางไหนไล่ชดอยู่ตอนนี้ถามหาพ่ออยู่
พ่อพ่อ พ่อพ่อไม่ได้บอกพ่ออยู่
ตามตามตามพ่อแล้วแล้วนี่เราหับแล้วเราบอกว่าเราค่าบวช
บวชบวชอยู่
นุ่งกบาลอยู่พ่อไปทางไหนพ่อไปบวชกับบอกหลาไหม
พ่อบวช พ่อก็เลยไอ้ ห่างห่างห่างไปอ่ะบวชอยู่ คุยกับผู้เฒ่านี่กับไปแวะไอ้คุยกับธวัชชัยอยู่
โอ้ โอ้ ลูกว่าพ่อไปทางไหนพ่อไปทางไหนนี่ข้าบวช พ่อตอนนี้พ่อถึงแซวแล้ว
เอา ไอ้พ่อนึกว่าไอ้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 ท่านธวัชชัยครับไอ้ต้นเพิ่นบอกอยู่บ่ได้บ่ได้บอกล่ะพ่อบวชแล้วเนี่ย
นี่เราข้าบวชอยู่พ่อม่อน บอค่ะพ่อ บ่มีผู้ใดบอกหลาเลย
อืม
ค่ะ
เออ
ข้าเจ้าเฮ็ดใส่หลาเลยหลาหลาหลาหาพ่ออยู่ บ่เห็นพ่อ
บอก
อืมเห็นพ่อแวบๆอยู่หลาบ่เคยโทรหาโทรหาพ่อแต่โดนๆแล้วก็บ่ได้ล่มน้ำพ่อบ่เคยล่มน้ำพ่อจักเทื่อ
เออ อืม เออกับไอ้พอดีก็ว่าอยากไอ้ไอ้รบกวนลูกเนาะ เอกการไปเนาะ
ไม่ต้องหาหรอกเอาแล้ว
เป็นกำลังใจให้นะนะสู่เรา
เอาบวชอีลิตีนั่นเห็นบ่พ่อผู้เวทก็ว่า
เออพ่อไม่ได้คิดว่าพ่อบวชอยู่
พ่อผู้เวทก็ว่าพ่อม่อนไปบวชอีลิตี เราเราเราหนีไปบวชแล้ว
บวชบวชที่นี้ก็ไม่ได้ทิ้งลูกหรอก
พ่อพ่อไป
ให้กำลังใจคือเก่าให้กำลังใจคือเก่า
พ่อไปบวชเห็นยังพ่อพ่อ
ฮะ
บวชที่บวชนี้รักบ่หรือบวชยังพ่อพ่อขอโทษนะพ่อหนูก็ยังหู
ฮะ
พ่อบวชยัง
บอกกับบวชนี่คืออันไอ้ก็คืออยู่วัดตั้งไอ้พระเลยกับนี่ก็เลยแบบจำเป็นไปบวชเลยก็เลยได้
เง เง่าบ่พ่อบวชเง่าบ่
นะ
บวชเง่าบ่
ก็บวชบวชก็สิบวชไปเรื่อยๆนะบ่บ่คือจากซึกกับบ่ซึกไง
โอ้ โอ้โอ้สาธุสาธุสาธุ
เออก็ก็บวชไปเรื่อยเอาแต่แต่ก่อนพ่อก็บวชแต่ก่อนเคยบวชไง
พ่อ โอ้
ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เพิ่นเลยก็อยากให้บวชเพราะว่าเฮาไอ้ คือพ่อก็เคยบวชมามันเพิ่นก็อยากแนะนำให้บวชไงก็เคยบวชเรียนไง
โอ้ โอ้
เออแต่ก่อนพ่อก็บวชแล้วพอดี
พ่อเอาเอาเอา เอาบุญมาฝากหลานในเด้อพ่อ
พ่อพ่อจะได้เรียนต่อนำไงพอดี
เอาเอาบุญมา
พอดีพ่อจะเรียนพุทธศาสตร์บัณฑิตอยู่อยู่อยู่อันนี้นะสิมาเรียนอยู่อุบล พ่อสิมาเรียนอยู่อุบลอยู่ไอ้ไอ้มตรอุบล
อ่า พ่อเอาบุญมาฝากหลานในเด้อพ่อ
ฮัลโหล ฮะ
เอาบุญมาฝากหลานเนี่ย
เออกับบ่ได้ทิมเราก็บอกชาววัดใจอยู่กับบ่ได้ทิมเลยให้กำลัง
โอ้บ่พ่อ
ลูกสาว แม่นแม่นอันเพิ่นเป็นทนายความอยู่มุกดาหารเนี่ยไอ้หลานชายเพิ่นเพิ่งจบมัธยมขอนแก่น
โอ้บ่พ่อ
แม่นแม่เพิ่นเพิ่งจบแบบมีหน้าเพิ่นก็สิแต่งงานหลานสาวหลานสาวเพิ่นเป็นครูอยู่อ่ะ
โอ้ย
แต่งงานกับทนายอยู่หาเลยกัน
โดยโดยพ่อ
บ่ฮู้ว่าสิได้ไปบ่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 ฮู้ว่าสิได้ลงไปบ่บางเที่ยบางเที่ยกิจของสงฆ์อยู่นี่อันเฮาบวชอยู่นี่ ไอ้มันบ่คืออยู่อยู่แถวไอ้อยู่ประเทศลาวเด้แอบโลก
โอ้โดยพ่อเขาเจ้าบ่ให้ไปบ่พ่อ
มันมันบ่คือกันไง แม่นเพราะว่าบางทีมันมันงานช่วงนี้มันงานอันไอ้มีงานสมโภชอีหยัง
เอา เมื่อเลยเนาะป้า มันสิบ่ทัน
มัน
นะมึงไปซื้อข้าวจีนะ
มันมันก็บ่คือกัน
บ่เขาจีให้สิฝากให้มาเลย
หาเอา
อืม
เพิ่งได้คุยกันเนาะอันพ่อ
ไปแล้วเมื่อ
จ้า
ว่าสิโทรไปอันนั้นอยู่กับพ่อก็เกรงใจลูกไงพอดีเห็นลูกมีงานหลายยุ่งยากพ่อก็บ่อยากรบกวนผู้ใดไง ส่วนมากก็คุยกับตะวัดชัยเคยคุยกันอยู่กับตะวัดชัยไอ้อันย่วงต้นเพิ่นก็คุยกันอยู่ได้คุยกันอยู่ดิ
โดย โดยโดยเขาจีเดี๋ยวบางเทื่อจะให้นั่งซื้อแล้วฝากรถโดยสารเอา
แม่นก็ไปเข้า
มื้อนี้บะ
อ่ะ
เออโทรเอาก็ได้
โดยพ่อแล้วก็ว่าพ่อไปทางไหนพ่อไปทางไหนบ่เห็นพ่อ
อยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
โอ้วันนี้ไปบวชอีหลีเนาะเฮาก็คิดว่าพ่อเว้า
เอากะ
หยอกเว้าหัว
กระบวชกับบริอันพ่อว่าสิเว้าเล่นกับว่าบวชกับบวชมันไปเว้าเล่นมันบ่แม่นเรื่องเว้าเล่น ได้บวชก็ได้บวชดีๆตัวได้บวชมันมีโอกาสง่ายๆเด้
โอ้ ไปบวชอะ
นางเข้ามาบ่
บางอย่างก็บางอย่างก็
บ่นางล่ะ
บ่บ่บ่
เขาให้ลูกเขาสู่เอาบางทีก็มันมันมันก็มีอุปสรรคบางคนมันก็มีอุปสรรคเบิดนั่นล่ะไปก็ได้ถ้าเฮาบ่สู้มันก็
นี่ พ่อพ่อ เอฟซีหนูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
บ่บ่ บ่มีความลำบากไง
ผู้ใดก็ว่าพ่อไปบวชอีหลีติผู้ใดก็ว่าอีหลีติแล้วหนีไปบวชแล้วพี่น้อง
อืม บวชก็ยังมาบวช บอกกันอยู่บอกแต่บอกล่วงหน้าตั้งแต่มือมือให้เขานั่งใจลูก
หนูก็คิดว่าพ่อนี่ไปบวชที่นี่ไปบวชนี้รักหนูก็ตกใจเมื่อตัวก็ว่าโสดโสดเพราะว่าไปบวชทำ
อุ้ยรับ เดือนพุ่นเด้ พ่อบอกเป็นเดือนพุ่นเด้
โอ้ยตาย
อืม อีกอย่างหนึ่งมันมันมันยังไงล่ะ
โอ้ย อ่ะ
อีกอีกอย่างหนึ่งมันก็ บ่กังวลอีหยังก็คือคือได้ได้ปล่อยได้ว่างแล้วก็เลยแบบคิดว่าเออได้บวชอะก็ดีนะ คิดว่าแต่ก่อนก็เคยบวชแต่ก่อนมัน
อ่านเห็นบ่
มัน
พ่อผู้เบสกันยังว่านึกว่าพ่อเว้าเล่นเห็นบ่ อืม
อืม
ได้กันยังว่า หากันยังตกใจอึ้งอยู่ตายได้ยินเสียงนกเสียงนก
เอาบ่ได้เว้าเมื่อเช้านี่ก็เข้าไปทักแชทอยู่ในหอไปอยู่ในกลุ่มบ้านฮักอยู่กับเขาให้กำลังใจอีหยังอ่ะมันก็มีอุปสรรคเบิดทุกอย่างนั่นล่ะเฮาก็อดทนเอาให้ซอยบางเที่ยก็บอกอยู่ให้ซอยลูกไปก่อนแต่เดินได้แล้วก็เออก็ค่อยค่อยไปกันก็เลยบอกเขาอยู่ก็บอกกันอยู่
โอ้ยพี่ดาวัชชัยอย่าไปเว้าน้ำเล่าเล่าอันนั้นอันนี้แหละสิไปหลายรอบแล้ว
ก็คือให้เฮาเดิน
ไม่แต่สีไป
อ๋อแล้วมันเป็นหยังดอกให้กำลังใจ บางบางอย่างเขามันมันมันก็สู้เป็นปานนั้นล่ะเออก็ให้กำลังใจกัน
บ่พ่อ แล้ว แล้ว แล้วสิไปหลายรอบแล้วแล้วอันนั้นก็สิไป อันนี้ก็สิไปหลายรอบตั้งแต่หลายอยู่บ้านแพงพุ่นเด้แล้วแล้วสิไปแล้วสิไปไปแล้วแล้วไปแล้วไปออกไปแต่พอเข้าก็กลับมาคือเขามันมันไปบ่วิดหั้นนะเฮาว่านั่นแหละแต่มีบาปกรรมเจ้าต้อง
บ่แม่นเขาอยู่จังนึงเขาก็บ่อยากทิ่มลูกหลานน่ะก็คือแบบบางเที่ยเขาก็อยากให้ลูกหลานเดินได้บาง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 อย่างในเดินถ้าเดินได้ตัวเองน่ะก็เดินได้บางเที่ยอุปสรรคมันมีเบิดทุกคนแหมอุปสรรค
แล้ว ลูกลูกก็เลย ลูก ลูกลูกก็เลยว่านั่นแหละพี่นะ ต้องดูแลหลาไปใช้บ่ได้ดอกก็เลยเว้าใส่เล่านะ
อืม
เราไปสามเถื่อไปแล้วออกจากบ้านนะ
บอกเพิ่นอยู่ให้ดูแลให้ดูแลเพิ่นก็เลยว่า
แล้วออกสามเถื่อได้พอ
ให้สู้สู้ไป
แล้วออกจากบ้านนะ
อาจจะบุญมีอันบุญเฮาเฮ็ดไปมันอาจจะนำพาเฮาไปนั่นล่ะมันแล้วแต่บุญวาสนา ทุกอย่างมันก็ต้องสู้ทุกคนนั่นล่ะสู้
อืม แล้ว
ให้กำลังใจกัน
พี่น้องขอลงก่อนเด้อ